ลองมาดูกันว่าการทำรถ10 ล้อมันจะยากจะง่ายขนาดไหนไปชมกันเลยจ้ะ ตัวนี้เป็นหัวรถที่เราจะนำมาต่อรถดำ แล้วก็จะต้องเพิ่มคานหนา รอดูว่า เมื่อเราประกอบเสร็จแล้ว ทางอู่ปรรณพัชร์จะทำรถได้สวยงามและแข็งแรงขนาดไหน เดี๋ยวจะพาไปดู วิธีการผลิตรถ process การผลิตด้วยว่า เขาทำกันยังไงกว่าจะมาเป็นรถคันหนึ่งมันจะยากหรือมันจะง่าย ไปติดตามกันได้เลยค่ะ แผงหน้าสแตนเลสฝาข้างสแตนเลส แล้วก็พื้นเลสแต่นี่กำลังอยู่ขั้นตอนการประกอบ ก็เดี๋ยวให้ ดูรอบๆแผงหน้าแล้วก็จะใช้เป็นเกรด304สแตนเลสเนาะรอบไม่รอบคันดอก ฝาข้างก็304เกรดของสแตนเลส แล้วก็ พื้นก็เป็นพื้นสแตนเลสอันนี้เป็นลายฝาข้างเนาะ ก็ช่างก็จะเป็นช่างชำนาญการในการเชื่อมสักหน่อย เพราะว่ามันเป็นงานฝีมือ เสร็จแล้วเราก็จะมีทำสี รอบคัน ไม่แน่ใจว่ารถคันนี้เป็นสีอะไร นี่คนนี้ก็เป็นช่างใหญ่ เป็นหัวหน้าช่างของ ช่างรายประจำอู่ปรรณพัชร์ ตัวนี้เป็น พื้นสแตนเลส รถคันนึงก็จะประกอบประมาณ20 วัน เป็นอย่างต่ำแล้วก็ นานสุดก็ประมาณ45 วันถ้าเกิดมีออเดอร์รอจ่อๆ กระบวนการทำสีก็ประมาณ7 วัน ทั้งอู่เราใช้สี 2K ทั้งหมด อันนี้จะเชื่อมก่อนใช่ไหม นิวใช่ไหม วิวใช่ไหม โอ้ยก็อู่ก็มีช่างเป็นฝาแฝดก็หน้าตาคือ ตัวนี้เขาเรียกก่อนลอกฝาคาง ก็ ตัวนี้ก็จะตัดกอนออก แล้วก็จะอยู่ขั้นตอนการเจียแต่ง พอเจียแต่งเสร็จก็ จะได้โปะสี ขัดสนิม ตัวนี้เราก็ใช้คัสซีเทียมตัวนี้ก่อนจะวางหัวลาก เราใช้คัสซีเทียม เป็นเหล็กรางน้ำ เดี๋ยวพอทำสีเสร็จก็จะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงว่า มันเป็นยังไงเนาะรอติดตามขั้นตอน ต่อไปได้เลยจ้า